เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันทุกท่านด้วยนะฮะ สำหรับคลิปนี้เรามาอยู่กันในเกม Dead by Daylight ยังไงล่ะ ตอนนี้ไปดูคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ
มึงลืมกูหรือเปล่า
<laughs> วันนี้เรามาเล่นกันแค่คนเดียว
โอเคกูไปแล้วไอ้สัส
<laughs> วันนี้มีไอ้เหี้ยไม่เอา
เออเล่นยังไงวะ กูไปละไอ้เหี้ยลาก่อน
เอ้ ยเดี๋ยวดิ วันนี้นะผมเรามีแขกรับเชิญนะ ก็คือ อ่า Bocky tv เกมเมอร์ใช่ปะ
Bocky tv
Bocky tv อย่างเดียว
บอ เออ Bocky tv อย่างเดียว
ก็วันนี้นะผมมีแขกรับเชิญนะก็คือ Bocky tv นะ เดี๋ยวถ้าใครจะไปดูช่องนั้นก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ โอเคแล้วส่วนสำหรับคลิปนี้
ครับสวัสดีครับ
<laughs> แล้วก็ส่วนสำหรับคลิปนี้นะ เราก็จะมาเล่น Dead by เป็นครั้งแรกยังไงล่ะ ใน ปีแบบว่าของช่อง <laughs> ปีหนึ่งจะมีคลิปดีๆ ครั้งหนึ่ง
ไปไปไปอย่าพูดมากอย่าไปเล่นเถอะไปไป
<laughs> โอ้โห แมปเชี่ยนี่อีกแล้ว
แล้ว โอ้ยแล้วกูอยู่ข้างบนสุดด้วย
<laughs> ลังกาไง มีสวัสดีครับ เชี่ยเราอยู่กันสี่คนเลยว่ะ
ก็กูเอาไอ้นั่นมาไงไอ้อยู่ร่วมกันน่ะ
ของ ของแม่งโคตรดี อ้าว ไอ้เหี้ยแล้วกูซ่อมไม่ได้ด้วย
ไปซ่อมอันอื่นนนมึงอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนให้กูซ่อมว่ะ
ไม่ไง
อะไรครับเนี่ย
เฮ้ยฆาตกรเมื่อกี้เฮ้ยเมื่อกี้ฆาตกร มาแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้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 
ไปแล้วจ้า เข้าตู้นไง <laughs> เข้าตู้น เข้าตู้นยังไงล่ะ อ่า เฮ้ยหายไปไหนกันหมดอ่ะ เชื่อทำไมต้องเหลือกูคนเดียวอ่ะ
โอ้ไอ้เหี้ยนี่ไงนี่
<laughs>
ปาใส่กูอื้อหือ
เฮ้ยเจอไอ้หนุ่มเกาหลีเหรอ
เจอไอ้หนุ่มเกาหลีเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยไม่โดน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  ไปละเฮ้ยเฮ้ย
นั่นนั่นนั่นเพื่อนหรือฆาตกรวะ
มึงก็ปามีดไอ้ปามีด
นั่นเพื่อนหรือฆาตกรอ่ะ มองไม่ชัด
โอ้ยโอ้ย้โอ้ย
โอ ย โอ้โห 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 ไปแล้วจ้า
ไอ้เหี้ยแม่งดักไอ้ควาย
<laughs> หลุดยัง หลุดยัง หลุดยัง
แล้วแล้วแล้ว
เก้าสิบห้า เก้าสิบแปดเก้าสิบเจ็ดเอ้ยไม่ใช่
ไอ้เหี้ย
เก้าสิบเก้า
เอ้าไอ้เหี้ยโดนโอ้โห
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเครื่องหนึ่ง เสร็จแล้วเครื่องหนึ่งกูนำไป เชี่ย เฟสสองแล้ว ไอ้บอกกี้ มันตายนี่
คือมันมันเฝ้ากูเลยอ่ะมันไม่ยอมไม่ห่างเลยอ่ะ
ไปไปไปกูรับกูรับ
รับก็เหี้ยและไอ้สัตว์
<laughs> โอ้ย โอ้ย ไอเชี่ยหนุ่มเกาหี้ลีบ้า
เห ย
เอ้ยมึงโดนแขวนยังอ่ะ
ไม่ห่างมันไม่ห่างกับกูเลยอ่ะไอ้เหี้ยมันแบบจะเอากูให้ได้อ่ะ โอ้แล้วกูบินเลยเหี้ยแล้วกูลืมเอาเนื้อเลื่อนมาด้วย
เนื้อลื่นๆเฮ้ยมันไม่เห็นกูกูกำลังไปซ่อมไฟ
โอ้ไอ้สัตว์เซ็งที่หายโอ้ของกูหายหมดเลย
เชี่ย ไม่ได้ไม่ได้เอาแผนที่มาชิบหายกูจะรู้ไหมเนี่ยมีเครื่องไหนบ้างเนี่ย
เนี่ยเพื่อนมันซ่อมอยู่อ่ะ
เนี่ยกูเจออีกเครื่องนึงแล้ว แล้วเพื่อนกูหายไปไหนกันหมดเนี่ย
เพื่อนมันซ่อมอยู่ ไอ้นี่
โอ้ยเชี่ยตกใจหมด <laughs> ฮันแน่ไม่ได้แอมกูหรอก แล้วเทิม
มันมา
<laughs> มันไม่เห็นกู
มันไล่นั่นอยู่ไอ้เหี้ยมันจะเห็นมึงได้ไงล่ะ
ไอ้หนุ่มเกาหลีไอ้เหี้ยไอ้หนุ่มเกาหลีตาบอด เอ๊ะน่ะนี่ อย่าหน้า
ไม่เห็นไอ้นี่เฉย
ฮันแน่ไม่ได้แอมหรอก เชี่ยแปดสิบเปอร์จะเสร็จแล้ว แปดสิบเปอร์อุ้ยเชี่ยแม่ง สัตว์ตกใจ ฮันแน่ โอ้เชี่ยชิบหายละ
ข้างหลังมึงอะ
ชิบหายแล้วเพื่อน
เฮ้ยเอ้ยมันปาติดเครื่อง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 
โอ้ย
โอ้ยของแตกของแตกที่หายแล้วแตกแตก
โอ้ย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 พ่อมึงเป็นนักปามีดอ่ะ
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าให้โดนคอแตกอย่าให้โดนคอแตกอย่าให้โดนคอแตกไอ้เหี้ยอย่าให้โดนคอแตก
พ่อมึงเป็นนักปามีดอ่ะไอ้สัตว์ส้นตีนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งมีขำด้วยนะไอ้เหี้ย พ่อมึงเป็นนักปามีด
เอ้ยมึงมึงมีมึงมีรอยไอ้เนื้อเลื่อนอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่กูมีเนื้อเลื่อนอยู่
เอ้ยไม่เป็นไรมึงรอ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  นั่นแหละเพื่อนรออยู่อ้าวมันไม่เห็นเพื่อนเหรออ้าวมันไม่เห็นเพื่อน
ให้มันไปก่อนให้มันไปก่อน เออเพื่อนดึงกูจะได้ไม่ต้องเสียไอ้เหี้ยไปแล้วจ้า
เอ้ยมึงก็โดนตีตาย
เออ
นั่นไง
พ่อมึงไอ้เหี้ย
เฮ้ยยังไม่โคตรเหี้ยเลยสัตว์โอ้โหไม่รีสัตว์ ยังไม่รีสัตว์ไอ้เหี้ยก็เดือดเลย
ไม่นะ
ไอ้ยมึงมีเนื้อเลื่อนอยู่สัตว์มึงมีเนื้อเลื่อนอยู่
มึงดูซะไอ้หนุ่มเกาหลีชิบหายละกูจะออกได้ปะเนี่ย เชี่ยไม่น่าออกได้ว่ะ
มึงกดอะไรอ่ะ
ไม่กูโดนอันนี้แล้วไม่น่าจะออกได้เนื้อลื่นอ่ะ
ออกได้ออกได้
โหแม่งทุบเครื่องเลยว่ะ ชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ยแม่งก็แม่นจังเลยสัตว์ ชิบหาย
คือเนื้อเนื้อเลื่อนมึงไม่ได้ใช้
ดึงดึง เนื้อเนื้อลื่นมันต้องใช้ตั้งแต่ตอนเฟสแรก เฟสสองมันใช้ไม่ได้
แต่มึงอยู่เฟสสองแล้วไง
ไม่ใช่ไงตอนนี้กูเฟสสองใช้ไม่ได้
ไม่คุ้มอ่ะไอ้เหี้ย้ไอ้เกมนี้มันไม่คุ้มเลยเฮ้ยเพื่อนมาช่วยเพื่อนมาช่วยเพื่อนจะมาช่วย
โอ ไอ้เชี่ย แม่ง
ไม่ทันแน่ไอ้เหี้ย เฮ้ยทันเหรอเฮ้ยเอาเรื่องแล้วมึงก็ตายซะ
พ่อมึง
เฮ้ยอยู่ตรงไม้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 โอ้ยเหี้ยกูบอกให้มึงอยู่ตรงไม้มึงไม่เชื่อกูไอ้ห่า
พ่อมึงไอ้เหี้ย
มึงนี่มัน
กูฟื้นตัวได้กูฟื้นตัวได้
ไม่มึงฟื้นไม่ได้แล้วมึงฟื้นไม่ได้แล้ว
เนี่ยกูฟื้นได้กูกดคลิกได้อยู่ ไอ้เหี้ยมึงจะล่อมันมาหาแม่มึง ไอ้เหี้ยมันมันก็ดึงกูดิ
อ้าว
ไอ้เหี้ยแทนที่มันจะดึงไปไกลๆ
ไม่มึงอ่ะไอ้เหี้ยมึงทำอะไรกูบอกให้มึงอยู่ตรงนู้นไอ้สัส
ไม่เพื่อนมันแทนที่มันจะแบบ ดึงมันไปไกลๆกูจะได้ฟื้นตัวทันไอ้เหี้ย แม่งพ่อมึงเป็นนักปามีดอะ
มึง กูก็สาบอกมึงว่าเออมึงเฮ้ยมึงอยู่ตรงไม้นะไอ้เหี้ยมึงก็ไม่อยู่
จะพยายามจะไม่แต่สุดทาง
เอาว่ะโอ้ร้านค้าชั้นต่ำโอ้
เฮ้ยเราได้อยู่ด้วยกัน กี่คนวะเนี่ย
เออดี
สามคนวะ
สามคน
โอ้โหโหเฮ้ยนี่ไงอีกเครื่องนึง ซ่อมเลยซ่อมเลย
เออ
อืมไม่ได้แอมไม่ได้แอมอะไร
เฮ้ยเสียง เสียงเสียง
ไม่เพื่อนเราซ่อมอยู่
นี่ไงเหี้ยซ่อมอยู่เพื่อนโดนตีไปแล้วนะ
เราอยู่ไหนเอ้ยเราอยู่ใกล้ประตูด้วยนี่หว่า ว้าวเป็นอะไรที่ดีมาก เราเล่นระยะนี้แม่เมื่อกี้ เนี่ยเพื่อนเราซ่อมมานั้นเสร็จเราซ่อมนี้เสร็จสองน่ะเหลือสามแล้วก็ไป จะ
ก็ซ่อมสามเครื่องนี้ไม่ไม่ใช่เหรอ
โอ้เกือบ โอ้โหมึงมาถี่จังวะ เช็ดแม่ โอ้โหเกือบไม่ทัน สวยช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
เครื่องนึง
เพื่อนเสร็จยัง นี่สามคน แบบความสามัคคีคือพลัง
อุ้ยเกือบอุ้ย
มันมาโคตรถี่เลย
เอา
โอ้
เพื่อนชิบหายแล้วมึงไปเลยเดี๋ยวกูซ่อมซ่อมอยู่กับไอ้นี่เอง
จังหวะที่เพื่อน ได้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 
ไปเลย
อ่าอุ๊ยตัวเหี้ยอะไรวะน่ะ มัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้กับดักไอ้กับดักไอ้กับดัก
ใช่เหรอ
เออไอ้กับดัก เฮ้ยระวังนะเว้ยระวัง ระวังกับดักนะเว้ยเฮ้ยนี่ไงกับดัก
เวละ
อ่ะ
อ้าวตัวใครตัวมันละจ้าพี่ขา กูเข้าตู้แล้ว กูบอกเลยว่าไม่มีใครเห็นกูแน่นอน ตายไปซะเพื่อน
ตอนนี้เหรอ
กูช่วยมึงได้เท่านี้แหละ <laughs> เฮ้ยเพื่อนแม่งรอดว่ะ
เท่ตรงเป๊ะด้วยว่ะอ้าวไม่รอดเลยนะนั่นคำว่ารอดของมึงเหรอนะ
โอเค <laughs> เพื่อนกูล้มเลย
แล้วมันล้มตรงไหนอ่ะ
เรียบร้อยเพื่อนกูโดนอุ้มแล้ว กูแอบอยู่ในตู้น่ะ มันไปแขวนไว้ไหนวะ
มันแขวนที่เดิมวะเปล่า
ไม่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 น่าจะใช่ที่เดิม ที่เดิมที่เดิมที่เดิม
กูบอกว่าแล้วว่าที่เดิมไอ้เหี้ย
รอให้มันไปก่อนเดี๋ยวกูไอ้นี่
มาหากูมันมาหากู
ล่อมันได้ปะ
ยายกูรอมันยาย ฮึบพังไว้โอเค
อ๋อมึงอย่าล่อมันมาทางนี้ดิเฮีย
ไปไปเร็วเร็ว เฮ้ยช่วย เอาไปเออมันตีกูโอเคมุม ไอ้มันเอากูแล้วเฮ้ยโอ้โหยังโดนอยู่วะ
ใครล้มอ่ะ
ไม่เว้ยคือประเด็นเกมนี้ก็คือเวลาโดดไม้มันมี
อ้าว
delay เว้ย ไม่จะคอยมี delay อ่ะโคตรแย่
เดี๋ยวกูไปช่วยเมื่อกี้เดี๋ยวกูไปช่วย
ไม่ต้อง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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อน
มึงได้เอาเนื้อเลื่อนมาปะ
เออไปละไปละไปแล้วไปละ
มันเห็นกูแล้ว
เอ้า
อ้าวมันไม่เห็นกูอ่ะ เดี๋ยวมันไปแล้วมันไปแล้ว
ช่วยดีมาช่วยดี โอเคโอเคโอเคไปไปไปเครื่องนู้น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  ไปไหนเนี่ย
เนี่ยตามหลังมึงอยู่
โอเคโอเคตามมาก่อน
ไม่เสียงมันใกล้กูจังอ่ะไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
ไม่จะมา มึงอย่าเหล่าตรงนี้ดิไอ้เหี้ย เกลียดมึงไอ้สัตว์
เฮ้ยมึงมีเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะใช้ ไม่นะ
ไอ้เหี้ยกูเกลียดมึงไอ้เหี้ยลีโอไอ้สัตว์แม่ง
ออกมา ไปเร็ว
โอ้ย
ไป กูช่วยมึงได้เท่านั้นนะเพื่อน
มันตามกูเหรอไอ้เหี้ยกูทุเรศเลย
เพื่อนกำลังซ่อมกูอยู่มึงหนีไป
เออ
หนี
มาดิสัตว์มา
วิ่งฉีกวิ่งฉีกหัวกี้วิ่งฉีก วิ่งฉีกแล้วแอบตู้เลยมันจะได้ไม่เห็น
เรียบร้อยแล้วจ้า
ไอ้เหี้
<laughs>
ย
มึงไงไอ้เหี้ยกูเกลียดมึงไอ้สัตว์
กูจะยื้อไว้กูจะยื้อไว้โอเค <laughs> ตัวใครตัวมันแล้วเพื่อน
กูจะกูจะจดจำไว้เลยว่ามึงมาบังกูไอ้เหี้ยกูไม่รู้ด้วยไอ้เหี้ย แต่มึงกูไอ้เหี้ยอะไร
ไม่เป็นไรหัวกี้กูจะทำให้ชีวิตมึงไม่สูญเปล่า
ศูนย์เปล่าดิเพราะมึงเนี่ยแหละ
ไปเลยเพื่อนไปซ่อมเครื่องกันเฮ้ยอย่างน้อยกูก็ยังมีมึงเป็นตัวแทนอยู่นะเว้ยมึงเห็นป่ะมัน
ไอ้ห่า ไอ้เหี้ย ตัวแทนบ้านมึงดีไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูกำลังไอ้เหี้ยกูจะเดินไอ้เหี้ยก็ติดมึงไอ้ควย กูขอฉับสาบแช่งแย่พวกมึงตายอย่างทรมาน
โอ้ยนี่ไง
กูกูกูขอสาบกูขอรับขอขอคำสาปนี้ให้สาปให้พวกมึงแพ้
<laughs> จะแพ้อย่างนั้นนะถ้างั้นกูจะลบคำสาปมันแดง <laughs> กูจะลบคำสาปมันเอง
ลบได้อะมึงเหลือสองสองแล้วนะเพื่อน เอามันไปไหนแล้วอ่ะ
อ้าวหายไปไหนแล้วอ่ะ
เอาไปไหนแล้วอ่ะเอามันไปนู่นแล้วเหรอ
อ๋อมันไปนู่นละ กูจะลบคำสาปเอง
อ๋อมันไปมันไปหาเพื่อนอีกคนนึงนี่หว่า
กูกูจะลบคำสาป
ไอ้เหี้ยเพื่อนเพื่อนอีกคนแม่งเก่งว่ะไอ้เหี้ยแม่งเปิดระดับสามหมดเลยอ่ะ
อ่า
เออ
กูว่ามันต้องเวลเยอะแน่ๆเอ้ยวักกี้ทำการชักปลั๊กบอก <laughs> ทำการชักปลั๊ก
ไม่รู้ไอ้เหี้ยกูขอให้พวกมึงแพ้ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงบังกู ไอ้เหี้ยกูจะเดินอ้อมไอ้เหี้ยนี่มันก็บังกูอยู่นั่นแหละห่าแต่กับกูหาเหี้ยอะไร
ไม่ ไม่ ไม่กูจะมือพวกมึงพีชีพแล้ว
ไม่บ้านมึงดิ ไม่บ้านมึงดิ
<laughs> เฮ้ยกูกูว่ากูก็หนีออกไปแล้วทำไมมึงไม่ลุกขึ้นมา
กูกูกำลังมองอยู่ว่ามันมาทางไหนไอ้เหี้ย แม่งกูจะไปทางมึงไอ้เหี้ยมึงก็มาบังกูอยู่นั่นแหละไอ้ห่า
กูจะลบคำสาป <laughs> กูจะลบคำสาปใช้พิริฟายลบคำสาป กูรู้ว่าเพื่อนกูกำลังซ่อมอยู่ แล้วเราจะเสร็จพร้อมกัน
มันหามุมใหญ่ไอ้เหี้ย
เอามันมันไม่ได้ซ่อมเหรอ
มันซ่อมอยู่แต่มันมันไม่รู้ไอ้ฆาตกรอ่ะมันไม่รู้ว่ามึงอยู่ไหน
จะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วโว้ย
นี่ไง
โอ้ shit
ขอให้มึงตายอย่างทรมานขอให้มึงตายอย่างทรมาน
พ่อมึง
ขอให้มึงตายอย่างทรมาน
อะไรเหรอครับพี่ <laughs> อะไรเหรอครับพี่
มันมีมันมีเดทไอ้นั่นบอกว่าเดทวันวันวัน
โอ้ย ประตูเปิดแล้วไปเลยจ้า
มันมีวันเดท มันมีวันเดทเปล่าวะ
ไม้ ไม้อยู่ข้างหน้า ไม้อยู่ข้างหน้า เพื่อนเปิดประตู เปิดประตูเร็ว
มันมีวันเดทเปล่าวะไอ้เหี้ย
โอ้
นั่นแหละสวยเพื่อนมึงออกไปเลยปล่อยให้เหี้ยนี่ตายคนเดียว ไปเลยไปเลยมึงเพื่อนมึงออกไปเลย
ไม่นะ
ไปเลยเพื่อนมึงออกไปเลยมึงออกไปเลยเพื่อนมึงออกไปเลย
กูรู้ว่าเพื่อนกูจะมาช่วยกู กูรู้ว่าเพื่อนกูจะต้องมีน้ำใจ เนื้อลื่นๆ
นี่ไงล่ะเรือลื่นๆนี่ไงล่ะเรือลื่นๆแล้วก็
เนื้อลื่นๆ เนื้อลื่นๆ
นี่ไงล่ะเรือลื่นๆในสัตว์นี่ อ่ะ
เนื้อลื่นๆไง มันต้องได้ดิวะ โอ้ ไม่น่าได้แล้วไอ้เนื้อลื่นๆ
ตายไปซะ
เฮ้ย เพื่อน thank you very much ไปเลยจ้า มึงเปิดประตูทิ้งไว้เปล่าเพื่อน
ไม่ได้เปิดมันไม่ได้เปิดไว้
ไม่ได้เปิดอะไอ้เหี้ยพ่อมึง พ่อมึง
ไอ้เหี้ยไอ้
พ่อมึงไม่ได้เปิดเลย
กูบอกแล้วมันไม่ได้เปิด
ไอ้เหี้ยเปิดไหนไม่เปิด
ไม่เปิด
มึงเปิดประตูตรงนู้น ส้นตีน เงียบ
หามึงใหญ่เลยว่ะไอ้เหี้ย เอ้ยออกมาเลยมาเลยเพราะกูว่ามันน่าไปละมันน่าจะไปละมึงออกไปเลยก็ได้ถอยไป
ไปกับเฮียละ ไปกับเฮียละ
เฮ้ยมันอยู่กับเพื่อนอ่ะตอนนี้มันอยู่กับเพื่อนอ่ะเนี่ยเนี่ยมันอยู่กับเพื่อนอ่ะ
อืม ไม่เชื่อ
เอาจริงไอ้เหี้ยกูบอกอยู่เนี่ยมันอยู่กับเพื่อนเนี่ยไอ้เหี้ย เนี่ย
เพื่อนมันออกไปแล้ว มันเปิดประตูตรงไหนอ่ะ ไอ้เฮียแม่ง
มึงนั่นแหละตรงที่มึงยืนอยู่อะแหละ
เอาประตูมันเปิดตรงตรงที่กูอยู่ใช่ไหม
เออใช่
เชี่ยชิบหายละ
ออกมาแล้ว มันเฝ้าปะวะไม่เฝ้าเหรอ มันแสดงว่ามันคิดว่ามันไปหาหลุมแน่เลย
ไปแล้วจ้า <laughs> กูลบคำสาปได้
โอ้ยเหี้ยไม่รู้ด้วยเหี้ยกูกูไม่กูไม่ช่วยมึงทั้งนั้นนะไม่ว่าจะยังไงกูไม่ ไอ้สัส เหี้ยปล่อยให้กูยืน เหี้ยแม่งกูกำลังจะวิ่งกูกำลังจะเดินออกเหี้ยไปแอบอีกที่เหี้ยแม่งมาบังกู โอ้ย ไม่รู้ไม่ช่วยมึงด้วยไอ้เหี้ยกูเอาไอ้เหี้ยนี่ออกด้วยเปิร์ปัญญาอ่อนไอ้สัตว์
เพิ่มปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย